เกจตัวนี้บอกเลยว่าบวก60นะ <laughs> บิดคันเร่งสุดครับ สตาร์ทเลย125บังลมสตาร์ทมืออยากให้หรือเช็ค <laughs> รถทำมาแล้วหรือซื้อต่อมาไม่แน่ใจลูกค้าก็เลยยกมาให้เช็คสตาร์ทมือยังใช้ได้เรียบร้อย เครื่องก็เงียบดีนะอาจจะยังไม่ปื๊ดๆมั้งนะเดี๋ยวก็เราต้องรื้อเช็คดูว่าต้องแก้ไขตรงไหนบ้างถ้าชุดเดิมมาใช้ได้แล้วก็ปรับชุดเดิมให้มันใช้ได้ทีนี้ก่อนที่จะรื้อเราต้องวัดกำลังอัดดูก่อนว่ามากำลังอัดเท่าไหร่ โอเคมา ก่อนรื้อเราจะวัดกำลังอัดกันดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่เกจตัวนี้บอกเลยว่าบวก60นะ <laughs> บิดคันเร่งสุดครับ สตาร์ทเลย เข็มหยุดแล้วโอเค ก็ได้อยู่ที่115นะ115ไม่ถึง120บวกอีก60ก็ประมาณ170กว่านะ ทีนี้ มัน คือมันไม่ปื๊ดๆอ่ะเดี๋ยวเรารื้อกันดูก่อนว่าต้องแก้ไขอะไรตรงไหนนะ ก่อนรื้อเราก็ดู mark ของเขาก่อนนะว่า ตรงไหมอะไรไหม เผื่อว่า mark ไม่ตรงไม่อะไร เจอแล้ว หนึ่งอย่าง <laughs> มาดูนะครับมาดู ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือไม่นะครับ เนี่ย อันนี้ตัวทีตรง ตัวทีตรงเนาะแล้วก็เรา ดูกันไหม mark นี่คือ mark ข้างหน้า mark ไม่ตรงนะครับ ดูตัวทีอีกรอบหนึ่งเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นผมว่าน่าจะมองเห็นเนาะ นั่นแหละ อย่างแรกที่เห็นคือ mark ไม่ตรงนะแล้วก็รื้อกันต่อไป <laughs> แต่ถ้าจะแก้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นเฟืองสไลด์เลยก็ได้ ชุดโซ่ราวลิ้นเขาค่อนข้างที่จะตั้งมาตึงเนาะ บูทก็ไม่โอเคนะมันโผล่มาหน่อย บูทเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ด้วย บูทตัวนี้นะครับมันเป็นบูทเสาเสื้อ เพราะถ้าเป็นบูทแคมจริงๆมันจะหนากว่านี้นี่บิดเบี้ยวนะเปลี่ยน ก็ให้เช็ครายละเอียดว่าตรงไหนเพราะลูกค้าบอกว่าเขาจะไว้ขี่แบบยาวๆสักหน่อย นี่เขาก็อยากให้เช็คเพื่อรถแบบขี่ไกลนะไม่ต้องให้แรงปื๊ดป๊าดมากแต่ให้มัน คุมความร้อนได้อะไรได้ประมาณนี้ เราถอดแบบนี้ก็ถอดฝาวาล์วเลยบนล่างนะครับ อย่าลืมนะครับถอดฝาผมจะให้ถอด ฝาครอบวาล์วไว้เลยเพราะว่า ยังไงอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวพอไปถอดข้างล่างเนี่ยมันถอดยาก ถอดบนล่างไปเลย อันนี้เป็นฝางานสร้างนะครับ จากดูแล้วจากสายตาน่าจะเป็น28 24มั้งประมาณนั้นนะ เบ้าฝาอะไรก็ถือว่าได้อยู่นะ รูพอร์ตก็ โอเคก็ถือว่าสวยอยู่ผมว่าไม่ต้องเก็บอะไรเยอะมากมาย เพราะว่าการรื้อเช็คแบบนี้อันไหนที่ยังใช้ได้อะเราก็จะ ไม่ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะเราดูว่า เครื่องมันก็ยังเงียบ แคมเราก็เดี๋ยวดูว่า ถ้ามันยังใช้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคือ การเซตใหม่ให้ลูกค้า บางอย่างคือเขาต้อง คือเขา ใช้ของเดิมก็ได้เปลี่ยนก็ได้แต่เราดูว่าไหนที่ใช้ได้เราก็ใช้ เดี๋ยวตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัว กดโซ่ตัวบนสะพานตัวบนนะ มัน ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ดูหัวลูกก่อน ปึ๊บ หัวลูกก็ แต่ว่าเนี่ยเก็บงานพวกเนี้ยเห็นไหม พวกปากเกนอ่ะ มันต้องตัดเก็บให้ดี อันนี้เป็นเสื้อสร้างนะ เราถอดเซ็นเซอร์ก่อน แล้วก็ชักเสื้อออกมาเลย พวกกินฝาพวกนี้บิดบิดเบี้ยวไม่ต้องกลัวนะ เรา ยุค90เขาจะใช้เอาไปลนไปตั้งเตาแก๊สให้มัน นวลให้มันอ่อนแล้วค่อยมาใช้กลับเหมือนเดิมตรงนี้ต้องตัดแต่งให้มันเข้านะไม่นั้นมันจะเบียดกับ ตัว สะพานดันโซ่นะ อันนี้ปลอกถือว่าได้อยู่นะปลอกหนาอยู่ปลอก นะ ไม่เหมือนคันนู้นนะคันนู้นมันบางไป เสื้อลูกไม่มีปัญหาเนาะเราก็ไล่เฉพาะจุดไป หัวลูกอะไรก็นะผมว่าไล่เช็คใหม่ น่าจะวิ่งได้นะแต่ตัวนี้ต้องเปลี่ยน สำหรับคันนี้ผมว่าไม่มีอะไรมากนะที่ลองขี่ดูอะ บางทีเซ็ตใหม่ตั้งแคมใหม่ผมว่าวิ่งได้แล้ว ถ้าแบบนี้เราก็คิดค่าแรงกับค่าประกงประกินมันเครื่องอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นลูก56มานะครับเป็นลูก56เนาะ หัวโนนนิดหน่อย เดี๋ยวแคมดูยกเท่าไหร่ แคมยก6ก็ถือว่าได้อยู่นะ6 6.2ประมาณเนี้ย ได้อยู่แต่ mark มันผิดด้วยนะ mark มันไม่ตรง ฉะนั้นเราตั้งแคมให้ mark ตรงผมว่าวิ่งได้นะชุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวถามลูกค้าดูว่าอะไรจะต้องเพิ่มเติมบ้าง ส่วนลูก ลูกเสื้อพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็คำว่ารื้อเช็คก็คือเนี่ยเอาของเดิมที่มันใช้ได้ นะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนของเขาหมด <laughs> พอนี้ก็เพิ่งทำมาไม่นาน แค่ ไล่ให้สมบูรณ์โอเคเดี๋ยว รอชม ว่างแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดให้ นะ ว่ามันจะดีขึ้นไหมกำลังอัดจะมากกว่าเดิมไหมในของชุดนี้เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ